ผมมีเรื่องจะบอกท่านผู้ชมให้ทราบนิดหนึ่ง ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ ผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอเขาบอก มีอะไรบ้างที่จะให้หมอช่วย บอกแม่เดี๋ยวนี้ผมนอนไม่ค่อยหลับอายุมากเข้าไปปาเข้าไป จะเจ็ดสิบบาทแล้วอายุ สูงนะคนอายุจะเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะ มันไม่ค่อยนอน มันเคยตั้งห้าสิบปีกว่าแล้วเนี่ย ผมก็จัดรายการแล้วก็เป็นคนกลางคืนมาก่อนร้องเพลงรับเชิญบ้าง หลังจากมาจัดรายการจัดทีวีแล้วก็มาสร้างโรงงานผลิตยาสมุนไพรเนี่ย ก็เลยกลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวันหลับก็หลับไม่ เป็นเวลาเวลาหลับหลับตื่นตื่น คือไม่ได้หลับยาวมาประมาณสองสามชั่วโมงตื่นแล้ว เขาก็ให้ยามากินเรื่อยๆกินไปกินมาเอ๊ะความจำชักไม่ค่อยดีซะแล้ว บางทีนึกว่ากลางวันเป็นกลางคืน มันหลง บางทีเอาแผ่นซีดียัดเข้าไปในน่ะ ว่าเราจะเปิดได้เพลงเนี้ยมันอยู่ร่องที่เท่าไหร่ นึกไม่ออกต้องกดเอาออกมาดูอีก แล้วก็ยัดเข้าไปก็รีบตั้งเลยว่าเลขอะไรที่เราเพลงที่เท่าไหร่ ก็เลยปรึกษาแพทย์ หมอที่สนิทกันเนี่ย เขาก็บอกว่ายาที่มันช่วยให้นอนหลับเนี่ยอย่าไปกินมากมันทำให้ความจำเสื่อม ก็เลยหยุด ผมกำลัง ก่อตั้ง เตรียมโครงการก่อตั้ง ชมรมคนรักศรเทพนารายณ์ทองครับ จะรับสมัครสมาชิกคนที่เป็นสมาชิก ในชมรม คนรักศรเทพศรทองเนี่ยนะ ผมเตรียมเงินไว้ ไม่เยอะ สองล้านบาท เอาไว้ใน ชมรมเนี่ยส่วนตัวนะ ไม่ได้เรียอะไร ก็จะสมัครสมาชิกไม่รู้ว่าทั่วประเทศใครจะเป็นสมาชิกชมรมคนรักศรเทพนารายณ์ทองเนี่ย ใช้เพียงแต่ใช้บัตรสำเนาประชาชนทะเบียนบ้านเซ็นรับรองสำเนา ยินยอมพร้อมใจว่าจะสมัคร และเราก็จะเดินทาง ไปในสายบุญสายบารมีสร้างสรรค์คุณงามความดีให้กับแผ่นดินร่วมกัน นะ ที่ดีไปกว่านั้นก็คือท่านไม่ต้องเสียเงินค่าสมัครแม้แต่บาทเดียวผมไม่เอา ค่าบงค่าบาทเดียวผมจ่าย และผลดีที่กับพี่น้องที่จะเป็นสมาชิกในชมรมคนรักศรเทพนารายณ์ทองเนี่ย ก็คือว่าสมมติว่าในกอเนี่ย เจ็บป่วย ผมก็จะมีเลขาไปเอาเงินไปช่วย นะ ห้าพันบาท นะช่วยครั้งเดียวก่อนนะครั้งเดียวนะไม่ใช่ป่วยกันสิบคนโอ้โหพร้อมกันไม่ได้ คนหนึ่งเอาแค่ ห้าพัน บาท แต่ถ้าเสียชีวิต หนึ่งหมื่น บาท เอาไปช่วย หนึ่งหมื่น บาทนะครับใน นามของชมรมคนรักศรเทพ นารายณ์ทอง นี่เป็นความคิดที่เริ่ม เอา พูดไปพูดมาเดี๋ยวเวลาจะหมดฝากดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงฟอร์มสดคนใหม่ ผมไปเจอเธอ เธอร้องเพลงได้ดีมากแล้วเรือนร่างรูปร่างหน้าตาก็ ไม่ ไม่ธรรมดาครับพอเราเขาแต่งเนื้อแต่งตัวเขาแล้วอะไรเงี้ยสูงส่วนสูงก็ร้อย หกสิบสี่ร้อยหกสิบห้า นะถ้าใส่รองเท้าสูงขึ้นมาอีกสักสามนิ้วก็โอ้โหสูง หุ่นดีครับเป็นเด็ก เลือดเนื้อเชื้อไขชาวจังหวัดพิจิตร โพทะเลหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน คุณแม่เขาอยู่ที่นั่น ลกราก เป็นหลานสาวของผู้กำกับโสพลบึงชัย เป็นศิษย์เอกของอาจารย์ สุพรรณสันติชัยหรือว่าอาจารย์บัว โปรดิวเซอร์ตอนนี้บันทึกแผ่นเสียงแล้วชื่อเพลงเมาแล้วสิท่า ถ้ามีเวลาจะให้ท่านได้เห็น การบันทึกแผ่นเสียงและการร้องอยู่ในห้องบันทึกแผ่นเสียงนารายณ์ทองสตูดิโอโดยบรรจบมือทองซาวเขามิกเสียงให้นะครับ ฝากไว้ในนามของ เทพธิดาสอนสวรรค์ครับ ชื่อเป็นมงคลครับเทพธิดาสอนสวรรค์ ชื่อเล่นชื่อ น้องโบ ก็เลยบอกน้องโบคำเดียวมันไม่ดีอะ เอาโบรักก็แล้วกัน ไม่ใช่โบรักสีแดง โบรักโบรักรัก รัก รอเรือหันหันอากาศ กอไก่ สบ สรศรีกรัน รักตรงนี้นะครับโบรัก โบรักเทพธิดาสอนสวรรค์ ขอบคุณมากครับ กราบลาท่านก่อนด้วยเพลงชุดสุดท้ายดีกว่าเนาะ ผลงานเพลง จากศรเทพสนทองจะร้องให้ท่านได้ฟัง ก็คือผลงานเพลงสนุกสนุกมันๆดีกว่า ชื่อเพลงติดประชุมครับ เอาติดประชุมก่อนนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาโดยทุนากันจากกันเพื่อเจอจากกันรอยยิ้มอันประทับใจ <laughs> สบายครับผมสบายดีครับเพราะอยู่กับไอซ์เบิร์กครับ
แผ่นเลือก เครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลา ตรามีบุญ
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่คะ
ประชุมอยู่จ้าแม่คุณทูนหัว ประชุมอยู่ประชุมอยู่น้องหนูจะคุยอะไร พรุ่งนี้ละสี่โมงได้ไหม จะรีบโทรไป หาน้องหนู อาตีหนึ่งตีสองตีสามโทรตามละจู้จี้กวนใจ งานพี่มีเยอะรู้ไหม พี่ทนทำไป ก็เพื่อน้องหนู
ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่กับใครเนี่ย
เดี๋ยวโทรกลับจ้า โทษครับประชุมอยู่ วางสายก่อนนะน้องหนู คอยพี่อยู่ที่บ้านก็แล้วกันนะ ประชุมอยู่ประชุมอยู่ดูสิดูงอนอีกแล้วนั้น ขอเวลาครึ่งวันเสร็จเรื่องงานแล้วจะโทรไปหาเสร็จเรื่องงานละพบกันน้องหนู ประชุมอยู่ประชุมอยู่ดูสิดูงอนอีกแล้วนั้น ขอเวลาครึ่งวันเสร็จเรื่องงานแล้วจะโทรไปหาเสร็จเรื่องงานละพบกันน้องหนู ติดประชุมอยู่จ้า
Me Infinity.